หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็น international bestseller นะ ขายทั่วโลกมากกว่า 10 ล้านเล่ม The Library of Congress ที่อเมริกานะ ยกย่องให้เป็นหนึ่งในหนังสือ 25 เล่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ คุณได้เรียนรู้จนหมดแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่า career plateau ครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าชีวิตเราเนี่ยโคตรมีค่าเลยนะครับ Try the work before you marry the work ก็คือไปลองงานก่อนก่อนที่จะแต่งกับงานครับ ผมไม่ได้เขียนหนังสือเพื่อให้คุณเนี่ยหางานได้ ผมเขียนมันเพื่อให้คุณรู้ว่า สวัสดีครับ นี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น แล้วก็เติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันครับ เพราะเราเชื่อว่าถ้าสมองเราไม่พัฒนาไม่มีอะไรพัฒนาทั้งนั้นครับ EP นี้ทุกคนจะชอบมากครับ โดยเฉพาะคนทำงานนะไม่ว่าเป็นทำงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์เองก็ตามนะครับ เพราะ EP นี้ชื่อว่า 5 สัญญาณเปลี่ยนงานแล้วชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดดครับ เป็นเนื้อหาจากหนังสือชื่อดังที่ชื่อว่า What Color is Your Parachute ครับ Parachute ที่แปลว่าร่มชูชีพนะครับ เขียนโดยคุณ Richard N. Bolles ครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็น international bestseller นะ ขายทั่วโลกมากกว่า 10 ล้านเล่ม ถูกแปลมากกว่า 20 ภาษาทั่วโลกครับ นอกจากนั้นยังถูกยกให้เป็นคัมภีร์ด้วยนะ คัมภีร์สำหรับผู้ที่กำลังหางาน หรือต้องการเปลี่ยนสายอาชีพครับ นอกจากนั้นยังไม่พอ The Library of Congress ที่อเมริกานะ ยกย่องให้เป็นหนึ่งในหนังสือ 25 เล่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ เป็นไง น่าสนใจไหม EP นี้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่า 5 ข้อนั้นมีอะไรบ้างครับ ข้อ 1 คุณได้เรียนรู้จนหมดแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่า career plateau ครับ เวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าเหมือนกราฟนะ มันค่อยๆขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บ เนี่ยได้เรียนรู้พัฒนาเติบโตได้ทำงานที่มันท้าทาย challenge ใช่ไหมครับ ไปเรื่อยๆ บางครั้งมันถึงจุดหนึ่ง แล้วมันไม่โตอีกเลย ไปข้างๆแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่า plateau หรือว่าจุดพีคเนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้มันง่ายเกินไป มันไม่ท้าทายคุณเลยนะครับ หรือว่ามันไม่ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองเลย ก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่าควรจะต้องเปลี่ยนงานแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนงานแล้วอยู่ที่เดิมเนี่ย คุณจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ skill ของคุณก็จะค่อยๆถดถอย แล้วคุณเนี่ยก็จะตามคนอื่นไม่ทันครับ ทีนี้คำแนะนำสำหรับคนที่เจอข้อนี้อยู่นะครับ ต้องคิดว่าการเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดแรงงานนั้นต้องการครับ และจะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าให้คุณในอนาคตด้วยครับ ทีนี้มีใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างไหมครับ ก็คือทำงานที่เดิมเนี่ยจนเรียนรู้ทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างได้เนาะ ทีนี้ข้อ2ครับ ไม่มีโอกาสรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้นครับ ถ้าในปัจจุบันเนี่ยบริษัทของคุณเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หรือว่าใหญ่ขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นงานบริหารทีม หรือว่าดูแลโปรเจกต์ต่างๆนะครับ งานวิจัยของ Harvard Business School เนี่ยเขาค้นพบว่าพนักงานที่มีประสิทธิภาพสูงก็คือกลุ่มพวก High Performer เนี่ยนะครับ มักจะมองหาโอกาสการทำงานที่ท้าทายมากขึ้น เพราะเขารู้ว่ามันเป็นเส้นทางการไปสู่การเป็นผู้นำครับ แล้วก็จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาด้วยนะครับ ทีนี้อย่างที่ทราบดีว่า High Performer ชอบอะไรที่มันท้าทาย เขาถึงเป็น High Performer ใช่ไหมครับ สมมติว่าถ้าตอนนี้เนี่ยมีบริษัทอื่นมาชวนคุณนะไปทำงานด้วยนะครับ แล้วคุณมองในองค์กรปรากฏว่าเขาก็ไม่มีงานให้คุณนะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือว่าคุณเนี่ยพร้อมจะโต แต่ว่าบริษัทไม่พร้อม มันก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนงานได้แล้วนะครับ ทีนี้คำแนะนำก็คือว่า อย่ากลัวครับที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ครับ เพราะว่ามันคือโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้พิสูจน์ศักยภาพ แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตัวเองครับ เช่นกันครับ มีใครเจอข้อนี้อยู่บ้างไหม คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ ข้อ 3 รายได้ไม่โตตามตลาด มีใครเป็นข้อนี้บ้างไหมครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะ ต้องอย่าลืมนะครับว่าชีวิตเราเนี่ยโคตรมีค่าเลยนะครับ มีทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเล่าเรียน ค่าเทอมลูก ค่ารักษาพยาบาลเต็มไปด้วยค่ามากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็แน่นอนเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ทีนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานไปแล้วเนี่ยปรากฏคุณเนี่ยเก่งขึ้นนะ พัฒนาขึ้น หน้าที่คุณดีมากตำแหน่งดีเลย ได้รับผิดชอบเยอะเลย แต่ว่าถ้ารายได้มันไม่คู่ควรก็ต้องพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถไป survey ตำแหน่งของคุณ หรือว่าหน้าที่คุณเนี่ยควรจะต้องได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องย้ำว่าคุณเองก็ต้องมีศักยภาพด้วยนะครับ มันมีข้อมูลจากแพลตฟอร์มด้านอาชีพนะครับ อย่าง Glassdoor แล้วก็ PayScale นะระบุว่าการเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่เร็วที่สุดเลยนะครับ ในการเพิ่มเงินเดือนของคุณครับ โดยเฉพาะในช่วงอายุ 20 ถึง 30 ปีครับ เพราะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเจรจาเงินเดือนใหม่ ให้เหมาะสมกับเรียกว่าทักษะแล้วก็ประสบการณ์ของคุณมากที่สุดครับ การย้ายงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ คนยังย้ายบ้านได้เลยใช่ไหมย้ายประเทศเขายังย้ายกันได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายงานเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ การย้ายงานเพื่อเพิ่มรายได้เนี่ยจริงๆ มันเป็นการแสดงให้คุณเห็นด้วยว่าเราเนี่ยมีค่ามากน้อยแค่ไหน และมันช่วยทำให้คุณเนี่ยวางแผนการเงินได้ดีขึ้นด้วยครับ ข้อ 4 คุณมี connection ที่แข็งแรงและพร้อมสนับสนุนคุณต้องบอกว่าข้อ4เนี่ยเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับ เท่านี้คุณรู้จักคนเก่งๆ ดีๆ มากมายเลยนะ ในต่างบริษัทนะครับ หรือว่าต่างอุตสาหกรรมไปเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ดีว่าคุณเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆ รอบตัวอยู่ตลอดเวลาครับ งานวิจัยจาก Stanford เขาพบว่า 70-85% นะของตำแหน่งงานใหม่เนี่ยมักจะได้จากการสร้าง connection หรือว่าผ่าน connection หรือว่าผ่าน networking ครับ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ยการ networking นะเป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นมาก เขาถึงขั้นสอนกันในมหาลัยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยออกไปเจอใครเลย ก็ต้องเริ่มหัดบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าการสร้าง connection เนี่ยคือมันไม่ได้แค่เพื่อนใหม่ครับ แต่ว่ามันกำลังสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองด้วย ผมจะให้ดูว่ามันสำคัญแค่ไหนนะครับ สมมติว่าวันนี้ผมจะรับสมัครคนขับรถคนใหม่ก็แล้วกัน สมมตินะครับ ทีนี้มี2 option option แรกคือผมเนี่ยหาเองเนี่ยในเน็ตหาไปเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ กับอีกคนนึงเนาะมีเพื่อนแนะนำมาให้ บอกว่าคนนี้เนี่ยเคยขับให้คุณแม่นิสัยดีมาก คุณว่า ผมจะไว้ใจใครมากกว่ากันครับ คนคนหนึ่งที่เป็น random guy ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือไม่รู้เลยเนี่ยเจอจาก Facebook กับคนหนึ่งคือเพื่อนยืนยันเลยว่าเนี่ยขับให้แม่และคุณแม่ประทับใจ ผมว่านี่คือตัวอย่างง่ายๆที่เห็นชัดมากว่าการมี connection หรือว่าการมี network ของตัวเองเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือว่าจงเริ่มสร้าง connection ครับ เพื่อเป็นการเนี่ยทั้งได้เพิ่มเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองในอนาคตด้วยครับ ข้อ 5 เป้าหมายในอาชีพไม่สอดคล้องกับบริษัทครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่วางแผนไว้แล้วว่าอายุเท่าไหร่ต้องทำงานอะไรเนี่ยอายุเท่านี้ต้องตำแหน่งนี้ได้แล้วเนาะ แล้วปรากฏว่าในบริษัทคุณเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่มีวิแววจะให้คุณได้เลยนะก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับ เพราะว่าหลายคนมีนะคิดไปแล้วว่าอายุเท่านี้ต้องเป็นหัวหน้าแผนกได้แล้ว ต้องเป็นผู้อำนวยการได้แล้ว ต้องเป็น MD ได้แล้ว หรือต้องเป็น Manager ได้แล้ว ต้องเป็น Vice President หรือว่า Executive Vice President ได้แล้วนะครับ แต่ว่าในบริษัทมันไม่มีให้ หรือว่าตำแหน่งนี้ไม่ว่างสักทีนะ หรือว่ามองขึ้นไปแล้วดูแล้วเนี่ย กว่าคนนี้จะย้ายไปเนี่ยก็คงจะนาน หรือว่ากว่าคนนี้จะแก่ชราไปหรือตายไปคงจะยากอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาครับ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าการที่คุณทำงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายแล้วก็ค่านิยมของตัวเองนะจะช่วยทำให้คุณเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขขึ้น แล้วก็ทำงานได้ยาวแล้วก็นานขึ้นครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือว่า จงเลือกงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตในระยะยาวครับ มีใครเป็นข้อนี้อยู่บ้างไหมคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก่อนจะไปหัวข้อต่อไป บนโลกใบนี้หลักๆมีคนอยู่ 2 กลุ่มครับ ยิ่งเงินเยอะยิ่งยุ่ง กับยิ่งเงินเยอะยิ่งว่าง คุณอยากเป็นกลุ่มไหนครับ ผมเชื่อว่าอยากเป็นยิ่งเงินเยอะยิ่งว่างใช่ไหมถ้าอยากยิ่งเงินเยอะยิ่งว่าง คุณจะเหมาะมากกับหนังสือที่ชื่อว่ามั่งคั่งทั้งชีวิตเล่มนี้ครับ Money Mastery สอนทุกเครื่องมือการลงทุนครับ ตั้งแต่เสี่ยงน้อยยันเสี่ยงมากผลตอบแทนน้อยยันผลตอบแทนมากหนังสือนี้ช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่ใช่มั่งคั่งแค่การเงินเนาะมั่งคั่งทั้งเวลาแล้วก็สุขภาพสมชื่อเลยมั่งคั่งทั้งชีวิต Money Mastery ครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยคือ 5 สัญญาณเปลี่ยนงานแล้วชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดดใช่ไหมครับ part ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนงานแบบเป็นระบบกัน มีเพียงแค่ 3 ข้อง่ายๆ แต่ดีมากครับ ตั้งใจฟังนะนี่ข้อแรกคือ internal shift ครับ เป็นการเปลี่ยนบทบาทภายในองค์กรเดิมครับ ตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเป็นฝ่าย Marketing ใช่ไหมครับ คุณกลายเป็นไปทำ training พนักงานแทน หรือว่าไปเป็น HR อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นการเปลี่ยนในองค์กรใช่ไหมครับ ข้อดีคือคุณไม่ต้องไปเริ่มใหม่กับบริษัทใหม่ เนี่ยอยู่ที่เดิมมี connection เดิม รู้จักคนเดิมๆไม่ต้องเปลี่ยนมากมาย ความเสี่ยงก็ไม่มากด้วยครับ ข้อ 2 ครับ เปลี่ยนงานผ่านโปรเจกต์ทดลองครับ หลายๆคนเนี่ยคิดว่าถ้าจะได้เงินเดือนขึ้นเนี่ยฉันก็ต้องไปเรียนต่อ เช่น ปริญญาโท ปริญญาเอกเป็นต้นนะครับ หรือบางทีทำมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกตันๆ เบื่อๆ แต่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันก็เลยอยากไปเรียนต่อ ไปเรียนเรื่องใหม่เผื่อจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ข้อนี้ต้องการจะแนะนำว่าคุณไม่ต้องไปเรียนต่อครับ แต่คุณสามารถไปทดลองทำโปรเจกต์ต่างๆ ได้ เช่น ไปการทำงานฟรีแลนซ์นะครับ ไปเป็นอาสาสมัคร ไปเป็น side project หรือแม้กระทั่งไปเข้าคอร์สอบรม หรือว่าไปสัมมนา เพราะว่ามันเป็นการทำให้คุณทดลองแบบเล็กๆนะครับ สมชื่อเลยเป็นโปรเจกต์ทดลองครับ การทำแบบนี้เนี่ยมีข้อดีครับ เพราะว่าเขาบอกว่า try the work before you marry the work ก็คือไปลองงานก่อนก่อนที่จะแต่งกับงานครับ ทีนี้มาถึงข้อ 3 ครับ นั่นคือ reinvention ครับ คือเป็นการเปลี่ยนทั้งหมดแบบเต็มตัวเลย เช่น จากตอนนี้เป็นครูไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือจากพนักงานออฟฟิศไปเป็นเจ้าของกิจการ หรือจากเป็นตำรวจไปเล่นการเมือง แบบนี้เป็นต้นนะครับทำได้ครับ เปลี่ยนแบบนี้ทำได้ แต่ว่าคุณจะต้องเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นทางด้านการเงินด้วยนะ แล้วก็พร้อมที่จะต้องล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกหลาย ๆ ครั้งครับ ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามี guideline มาให้ด้วยนะครับว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังมองหางานในฝัน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาอยู่นะ ไม่รู้ว่างานปัจจุบันคืองานในฝันหรือเปล่านะครับ มันมี guideline อะไรให้คุณบ้างมาดูกันนะครับ ข้อแรกคือ skill ครับ คุณทำอะไรได้ดีบ้างเนาะข้อ 2 คือ types of work ครับ คุณอยากทำงานกับอะไร เช่น กับคน กับข้อมูล หรือว่ากับสิ่งของ ไม่เหมือนกันจริงไหมนะครับ ข้อ 3 ครับก็คือ work environment ครับ คุณอยากทำงานกับบริษัทแบบไหน บริษัทขนาดใหญ่หรือว่าเล็ก ชอบทำงานคนเดียวหรือเป็นทีม อันต่อมาคือ people ครับ คุณอยากทำงานกับคนแบบไหน นิสัยแบบไหนนะครับ ต่อมาคือ purpose and values ครับ ก็คือว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ และคุณเนี่ยอยากทำงานที่มีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ สุดท้ายคือ salary กับ level ครับ คุณต้องถามตัวเองว่า คุณเนี่ยต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ ถึงจะพอเพียงต่อการใช้ชีวิตแล้วก็happy นะครับ นี่คือ guideline นะ ลองไปถามตัวเองดูนะครับว่าอะไรบ้างนะ แล้วถ้าคุณตอบทุกข้อได้ คุณจะพบกับงานในฝันของคุณครับ สรุปนะก็คือมี skill มี type of work มี work environment มี people มี purpose salary and level นะครับ ลองไปถามตัวเองดูนะ ตอบตัวเองให้ได้ทุกข้อ ถ้าตอบได้ทุกข้อ คุณจะพบกับงานในฝันของคุณครับ สุดท้ายเนี่ยอยากจะปิดด้วยประโยคจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เขียนโดยคุณริชาร์ดโบเลสเนี่ยนะ ของหนังสือที่ชื่อว่า What Color is Your Parachute เขาบอกว่า ผมไม่ได้เขียนหนังสือเพื่อให้คุณเนี่ยหางานได้ ผมเขียนมันเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณมีค่า และคุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองครับ และนี่คือ Growth Lab ในวันนี้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์ให้เราได้ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า Take care ครับ สวัสดีครับ